สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาดูการมัดไหมมัดหมี่เนาะทำไหมมัดหมี่ ป้ายามัดเสร็จแล้ว วิธีแบ่งมัดลายนี้เนาะก็ดูในคลิปได้ป้ายาจะทำคลิปลงเนาะก็คือจะเป็นลายเขาเรียกลายอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่รู้จักชื่อเนาะเป็นลายที่ลูกค้าเขาส่งมาให้มัดเนาะเป็นออเดอร์เขาส่งมาให้ ก็มันเป็นลายเล็กๆค่ะทุกคน ที่เคยบอกวิธีแบ่งลายไปแล้วเนาะในคลิป ทีนี้ก็เลยมาให้ดูว่าเรามัดเป็นลายเสร็จแล้วมันจะเป็นรูปแบบนี้ลักษณะนี้เนาะตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตรียมไปย้อมแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้วแต่ที่ให้ดูก็คือให้เราดูวิธีการมัดยังไงให้ลายออกมาได้รูปสวยเนาะการทำลายมัดหมี่ถ้าเรามัดไม่ตรงเวลาทอมันก็ไม่ตรงค่ะ อย่างเช่นเราทำเป็นรูปดอกเนาะถ้ามันไม่ได้ส่วน เราทอออกมามันก็ไม่ได้ส่วนค่ะทุกคนไม่ใช่ว่ามัดไม่ได้ส่วนแต่เวลาทอตั้งใจทอให้ได้ รูปทรงส่วนสวยมันไม่ใช่นะทุกคน คนที่ทำชำนาญเขาจะรู้แต่ว่าในกรณีนี้คือป้ายาแนะนำหรือเขาเรียกอะไรอะให้กับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจเนาะบางคนก็รู้แล้วชำนาญดีแต่บางคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเนาะมือใหม่พูดง่ายๆคือมือใหม่แต่เป็นมือใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาทำยังไงได้ตรงก็ทำยังไงได้สวย ก็คือขีดนะการวัดก็เหมือนที่เคยบอกในคลิปเนาะว่า ให้เราแบ่งวัดยังไงขีดยังไงให้ได้ส่วนเนาะแล้วเวลามัดก็สำคัญก็คือเราต้องมัดให้ได้ส่วนเนาะมัดให้ตรงในส่วนเวลาทอมันง่ายอะคือเรามัดได้แล้วอะมัดได้ตรงแล้วอะเวลาทอไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะทุกคน ไม่ว่าจะลายยากขนาดไหน ถ้ามัดได้แล้วตรงส่วนสวยดีแล้ว เวลาทอมันง่ายอ่ะ มันทอเหมือนกันหมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นลายยากลายง่าย ถ้าเรามัด ได้สวยแล้วอ่ะ เวลาทอมันง่ายเหมือนกันหมดค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนี่ก็คือวิธีหนึ่งเนาะที่จะทำให้เราทำให้ผ้าออกมาแล้วเป็นลายตรง เรียกอะไร ได้ส่วนน่ะ เวลามัดแล้วได้ส่วน มันจะสวยค่ะทุกคน เดี๋ยวป้ายาจะไปย้อมแล้ว เสร็จแล้วจะทำคลิปให้ดูต่อเนาะ ขอบคุณทุกคนค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ค่ะทุกคน ป้ายาตอบให้ค่ะทุกคนเลย ยินดีตอบคอมเมนต์ค่ะ ทุกคอมเมนต์เลยค่ะทุกคน จ้า ก็ฝากดูคลิปให้ด้วยเด้อ มีเยอะอยู่เนาะ ป้ายาจะปล่อยคลิปเรื่อยๆค่ะ มีอะไรใหม่ก็ มีลายใหม่ก็จะมาทำคลิปให้ดูเนาะ จ้า ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ